เธอคุยกับเรานานจังแอบชอบแล้วปะเนี่ย
อุ้ยเราไม่ได้แอบเราชอบเธอเลยเนี่ย
โอ้ย
เราเปิดอกคุยเลยเนี่ยนี่ ใครเป็นคนการันตีว่าเธอแบบไอ้อะไรวะหมัดหนัก
ก็เพื่อนบอกว่าทำไมเมืองหมัดหนักจัง
เอเคเธอวัดกับเราปะล่ะ
ฮะ
อ่ะเอาง่ายๆระหว่างรีเตอร์กับรีเรารีใครจะหักก่อนแค่นั้นแหละอืม
ดีเธอดีเราสีแดงเข้มเข้มแข็ง
เฮ้ย เย็ดเคแล้วสีน้ำเงินไม่เข้มแข็งเหรอ
ไม่
หมายถึงอะไรน้ำตาไงสีน้ำเงิน อย่างนี้เหรอ
ใช่ดีเรามาถึงเลือดไง
เอ้า เย็ดเค อย่างเอาอย่างเอา อันนี้อันนี้เธอชื่ออะไรเนี่ย
ตาล
ตาลลูกตาลอย่างนี้เหรอ
อืมแต่แต่ว่าไม่มีคำนำหน้าตาลเฉย
อ๋อถ้าเกิดเราเรียกลูกตาลได้ไหม
ๆไม่ได้
เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยชอบ
เราไม่ชอบ
ไม่ค่อยชอบเออเวลาแบบคนอื่นมาเรียกแบบมีชื่อข้างหน้าน้ำตาลูกตาเลยไม่ชอบ
อ๋อแล้วแล้วชอบอะไรอ่ะ
ก็ชอบชื่อตาลเฉยๆไง
อ้าวเหรอไม่ชอบเราบ้างเหรอ
อืม
อื้อ อยากอยากละเล่นละเล่นละเล่นเมื่อกี้เรายังจะต่อยกันอยู่เลย <laughs> อันนี้เรียนอยู่ปะ
เรียนอยู่ปีสามแล้ว
เรียน ปีสามใกล้จบแล้วเหรอใกล้
เหลืออีกปีหนึ่ง
เย็ดเคเรียนเกี่ยวกับ
ปีเศษเศษ
เรียนเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
เกี่ยวกับ พวก บริหารคนอะ เอช อาร์ อะไรแบบเนี้ย
เย็ดเคไม่ต้องเรียนแล้วเลิกเรียน
ทำไมอะ
แล้วนี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเลี้ยงเองไม่ต้องเรียนเลย อุ้ย
เมื่อกี้เรายังจะต่อยกันอยู่เลย
อ้าวเหรอเราแบบเราเพิ่งมาสำนึกไงคนไทยเราต้องปองดองกันครับผม อุ้ยเย็ดเคกดใจเปลี่ยนจากกดกดกดไอ้นี้กดไลค์เป็นกดใจได้ไหม
อ่ะอ่ะ
เย็ดเค mini heart นี่อยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับคนในครอบครัว
คือ หมายถึงตอนนี้ไงนั่งที่นั่งอยู่เนี่ย
อ๋ออยู่คนเดียว มา
ไม่เคยยอมเลยเหรอเนี่ยเธอเนี่ยเคยแบบเล่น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 เนี่ยอันเนี้ยมาเคยมีใครท้าต่อยเธอปะ
ไม่เคย
ไม่เคยก็เราคนแรกเลยเอาปะล่ะ
มาเออที่อยากจะได้เป็นที่น่าจดจำ
ใช่ปะล่ะไม่เหมือนใครได้ใช่ไหม
เพราะว่าเธอท้าต่อย
อืมเราไม่เหมือนใครไงเธอแบบคนอื่นเธอจะได้ไม่จำเธอจะจะได้จำแค่เราคนเดียวแค่นั้นแหละ
ทำไมเราจำเพราะว่าชิลี เรามีลีเหมือนกัน
จำเพราะ อ๋อจำแค่ว่าลีอย่างเดียวเหรอ ไม่ได้
ก็นี่ไงลี ก็เธอไม่ก็เธอเป็นคนแรกเลยที่สังเกตเราว่าเราใส่ลี
ก็เราแบบ
คนอื่นไม่ค่อยถาม
เราใส่ใจคนที่เรารักแค่นั้นแหละเอ้ย เอาไม่ใช่ไง
ตลกมีแต่คนแบบชอบพูดแบบเนี้
เอา
แบบว่า
แบบว่า
มุกแบบว่า มุกมุกตลกตลกอะ
มุกตลกอ๋ออันนี้คือมุกตลกใช่ไหมเนี่ยเรื่องความรักนี่ตลกใช่ไหมเนี่ยเราอะ
ตลก
เออตลกเออ
ไม่เคยจริงจัง
เออกูเออกูไม่กูนี่เป็นคนที่เออไม่สมหวังกับเรื่องนี้อยู่แล้วไงอืม ใครๆก็มองเป็นคนตลกไอ้เหี้ยเศร้า
เล่นอันนี้เจอคนสวยๆเยอะปะ
อุ้ยยังไม่ยังไม่เจอเลยเจอเธอคนแรกเลยเนี่ย
โกหกอะดูออก
เอ้าอันนี้คือสาระเนี่ยเธอ จริง
ถ้าเราสวยคนทั้งโลกก็คือไม่มีใครขี้เหร่แล้ว
เฮ้ยทำเป็นเล่นไปเธอสวยที่สุดแล้ว
เธอโกหกเธอมีพิรุธ
ไอ เราพูดจริงๆเราขอกรีดเลือดสาบานได้เลยเนี่ย เฮ้ยเปลี่ยนจากรับเพื่อนเป็นรับเป็นอย่างอื่นได้ไหม
รับอะไรอะ
ที่มันมากกว่าเพื่อนอะ
เพื่อนชุบแป้งทอดเหรอเพื่อนชุบแป้งทอดเหรอ
เออเย็ดเคหนาดีกำลังหิวเลยเย็ดเค เธอตลกกับเราวะเนี่ยฮะ
ห้ามห้าม เอาก็เธอเล่นมุกแต่เราเป็นคนเล่นมุกไม่ค่อยเป็นนะเว้ยนี่เราเล่นกับเธอคนแรกเลย
ตลก เฮ้ย เฮ้ยวิดีใจ
ดีใจไหม
ดีใจวู้
เธอเคยโดนใครท้าต่อยไหมนอกจากเราอะไรแบบเนี้ย
เฮ้ยเรายังไม่เคยท้าต่อยเลยมีใครท้าต่อยเราสักคนเลย เพราะว่าไม่มีใครกล้าไงเราโหด อืม
หมายถึงอะไร
จริงเรา
หน้าโหด
เออใช่เราแบบหน้าโหดมากเลยเห็นปะ อืม
เธอมาต่อยหมาที่บ้านเราให้หน่อยดิ
เอาเช็ดเคไปต่อยกับหมาซะแล้ว
ก็เธอบอกว่าโหดอะ
No.
ทำไมเธอยิ้มหวานจัง
อ๋อพอดีเรายิ้มไปแล้วก็
หรือเพราะว่าใส่วี
ไม่ใช่เรายิ้มไปแล้วก็ใส่น้ำเชื่อมน้ำตาลเข้าไปด้วยมันก็เลยยิ้มหวาน
เอาไม่ใช่ไม่ได้ใส่กัญชาเหรอ
ฮะกัญชาอันนั้นคือเฮ้ยตลกอ่ะเนี่ย เธอติดตลกเกินไปนะเนี่ยอันนี้เธอเข้ามาเล่นทุกวันปะ
อันนี้เพิ่งเล่นวันที่สาม
เย็ดเคได้ไปเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โห เก้าสิบสามไลค์
มันน่าภูมิใจเหรอเรามองไม่เห็นอะว่ามันกี่ไลค์อะไรแบบเนี้ย
ธรรมดาความรักมันบังตาเธออยู่อะ
อุ้ยเธอตั้งสามพัน
ความรักเรามันบังตาเธออยู่เธอก็เลยมองไม่ค่อยเห็นหรอก
บังใจเราแทนได้ปะ
เย็ดเค เอาเรื่อง
มาเล่นไม่มีแฟนเหรอ
ฮะอุ้ยถ้ามีแฟนเราจะเข้ามาเล่นแอปนี้เหรอเธอ
เอ้ยมันมีนะเว้ยเรายังเคยเห็นเลย
เฮ้ยอีกหน่อยเดี๋ยวเราก็มีแล้วล่ะเราว่าจริง
หมายถึง นี่หรือเปล่าแฟนที่อยู่ข้างๆเรา
เออใช่เออพัดลมนั่นแหละตลก
เฮ้ย มาดิ
ทำไมเธอเก่งเรื่องนี้เนี่ย อันนี้เธอใส่บิ๊กอายเลยเหรอ ทำไมต้องใส่บิ๊กอาย
เราสายตาสั้น ตั้งห้าร้อย
สายตาสั้นแต่รักฉันยาว
ไม่ยาวนะที่เคย
เฮ้ย
คุยกับใครมาก็สั้นตลอดเลย
เย็ดเค อุ้ยน่าสงสารจังเลย
เออจริง น่าสงสารมากเจอแต่ผู้ชาย
โอ้ยเราพร้อมเลยเธอเราพร้อมดามใจเธอเลยเนี่ย
เธอดีเหรอ
อ่ะรู้เราดีนิดนึง <laughs> ถือว่าดีวะ
เราดูว่าเธอเหมือนคนเจ้าชู้คุยเก่ง
เราไม่เคยเจ้าชู้เราเรารักเดียวใจเดียวครับผม เอ้าทำไมเธอไม่เชื่อเราหรอ
ไม่เราแบบ
คือแบบเอาแต่ว่าเราเจอเธอปุ๊บเรารู้เลยว่าไอ้เหี้ยเมียกูแน่คนเนี้ย
เราดูทรง เธอพูดมากี่คนละ
เอ้ยพูดกับเธอคนแรกเลย
เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยเจอใครแบบ แบบว่าเปิดหน้าเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ส่วนมากเจอทหารนะเรากล้าพูดกับทหารตลอด แม่
อยู่ไหนอะอยู่กับใคร
เอ่อตอนแรกก็ว่าจะไปอยู่กับเธอแหละ
แล้วขอสาระได้ไหมอะ
สาระเลยเอาแบบสาระใช่ไหม คือเรารักเธอนะ
โอ้ยไม่เอาแบบนี้
เอาเงี้ย
เอาแบบดี
<laughs> อยู่กำแพงเพชรครับผม
ๆหมายถึงว่าอยู่บ้านหรือว่าอยู่หอ
โอ้อยู่บ้านครับผม
อ๋ออยู่กับใครอะ
อืมอยู่กับเสด็จพ่อเสด็จแม่ท่านคุณน้องครับผม
มีน้องเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายอะ
โอ้ผู้ชายครับ อืม
น้องหล่อปะ
น้องหล่อไหมต้องเอาหน้ามาเทียบกับพี่ดูอะ
ขอเป็นน้องหน่อยดิ
เย็ดเค มอน้อง
แล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว ยอมยอม เธอคุยกับเรานานจังแอบชอบแล้วปะเนี่ย
อุ้ยเราไม่ได้แอบเราชอบเธอเลยเนี่ยอืมเราเปิดอกคุยเลยเนี่ยนี่
เธอพูดแบบนี้กี่คนแล้วอะ
พูดกับเธอคนเดียวเพราะเราชอบเธอแค่คนเดียวเราบอกเธอแล้วไง
สาบาน
อืมสาบานต่อหน้าหลอดไฟฟ้าเลยเนี่ย
สาบาน
ฮะเราจะสาบานต่อหน้าไฟฟ้าถ้าเกิดเราไม่ชอบเธอจริงนะเราขอให้ หลอดไฟร่วงใส่หัวเราเลยตอนเนี้ย
เธอชอบเราเพราะว่าอะไร
เราชอบเธอเพราะว่าเธอเป็นคนที่ท้าต่อยเราคนแรก อืม
เธอไม่เคยโดนเพื่อนท้าต่อยเหรอ
เราไม่เคยเลยบอกแล้วเราโหดไง แต่ก่อน
แล้วแล้วอะไรอีกนอกจากท้าต่อย
เล่นมุกแป๊ก
โอ๊ย เออ ฝึกมาใหม่ แต่เราเล่นมุกไม่เป็นจริงๆนะเว้ย แบบ
เล่นอ๋อส่วนมากเล่นมุกไม่เป็นเล่นแต่ความรู้สึกคนอื่นเป็นแค่นั้นแหละอืมชอบทำให้คนอื่นเสียใจ
เขารู้สึกคนอื่นก็เล่นไม่เป็น
นี่ทำเป็นเล่นไป
จริง
เธออย่าโกหกเรา
No.
ๆอ๋อเราสาบาน
เฮ้ยเรา
ต่อหน้า
ต่อหน้าอะไร
แอร์พอร์ต
แอร์พอดด้วย
เราใส่อยู่
เออสาบานว่าจะรักเราคนเดียว
เธอย้ายบ้านไหมนี่ดิ
เฮ้ย เราต้องย้ายไปอยู่กับเธอเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ้าวเย็ด
เธอย้ายมาสิ
เย็ดเคเดี๋ยวกูหาทะเบียนบ้านแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะหอบเสื้อผ้าหอบผ่อนไปนอนกับเธอเลยนะพรุ่งเนี้ย อืมเธอเตรียมตัวออกมารับเราได้แล้วเดี๋ยวเราจะนั่งขนส่งนั่งรถขนส่งไป
ได้
อืมแล้วเธอ
เธอขี่ควายมาก็ได้
ขี่ควายพอดีไม่มีควายแถวเนี้ย อืมมีแต่หมาเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> เธอไปรับเราแล้วเธอจะบอกพ่อแม่เธอว่าอะไรอ่ะ
บอกว่า คิดไม่ออก
เอ้าเย็ดเคแล้วกูไปทำอะไรเนี่ยคนรับใช้เหรอวะ
บอกว่าเพื่อนมา
อ๋อเพื่อนมาแล้วใช่เพื่อนนอนไหนอ่ะ
เพื่อนนอนหน้าบ้าน
เย็ดเคกูว่ากูไม่น่าเป็นโควิดตายกูเป็นไข้เลือดออกตายชัวร์
เออแล้วที่นู่นโควิดเป็นไงบ้างอะ
ๆก็ดีครับผม
คนติดเยอะไหม
ก็ดีครับผมดีเรื่อยๆเลยขึ้นเรื่อยๆเลย
เอออยู่นี่ก็ติดเยอะเหมือนกันเมื่อวานเฉพาะเมื่อวานอะร้อยเจ็ดคนอะ
ที่นี่ก็ติดเหมือนกัน
เยอะมากเลยอะ ติดอะไร
ที่เนี่ยไม่ไม่ใช่คนติดโควิดนะเราอะติดติดคนเดียวเลยตอนเนี้ย
ไม่เอาแบบนี้เอาสาระ
อ้าวเย็ดเคไม่ให้กูเล่นด้วย
เอาสาระ
<laughs> กูโปรซะขนาดนี้ <laughs> อะไรครับเนี่ย
โอ้ยเธอยิ้มน่ารักกว่าผู้หญิงอีก
อ้าวชิบหายแล้วเธอชอบเราละสิเธอชอบเราเธอก็บอกว่าเธอชอบเราเถอะ
มันชอบยิ้มแล้วผู้ชายยิ้มเก่ง แอบยิ้ม
กูกูยิ้มทั้งวันเลยคืนเนี้ยกูจะยิ้มปากแข้งหมดอะ อืม อยากเป็นหมอนให้เธอกอดจังเลยตอนเนี้ยรู้สึกขาดความอบอุ่น
เธออยากหน้าสีชมพูอ่ะ
อืมใช่เพราะว่าเขินไงเขินเธอหน้าแดง
บ้า
เอาง่ายๆเราเป็นเนื้องอกกันนะครับผม
เนื้อคู่
เอาแยะ
เธอตลกว่ะ ตลกกับทุกเรื่องในชีวิตเลยป่ะ
เอ้ยเขาว่าแบบเออเราต้องเป็นคนที่อารมณ์ดีแบบหัวเราะไปเรื่อยๆมันจะทำให้เราแบบ อายุยืนขึ้นไง อืม
อ๋อ
ใช่ปกติจะมีอายุนั่งมันมันก็ไม่ได้ก็ต้องอายุยืนไปเรื่อยๆแหละ เฮ้ย
เนี่ยเธอกวนตีนอะ
ก็ตอนแรกเราเราแบบกวนตีนเรายังได้ตีนเราก็มากวนกวนตีนปนกวนใจไปด้วยเผื่อได้ใจไปด้วยไง
เราไม่ลองฟังเรา อ่ะอ่ะเราให้
เยดเค ให้กับทุกคนเลยปะเนี่ย
ไม่เราไม่ค่อยคุยกับใครนานเท่าไหร่
เฮ้ย
ไอ้เน็ตที่เล่นอันเนี้ยเอ้ยพูดจริง
เป็นบุญวาสนาของกูซะละอย่างเงี้ย
โอ้
ส่วนมากคุยนานสุดกี่นาที
ประมาณสามหรือสองนาทีเนี่ยจำไม่ได้
นี่นานเหรอเนี่ย
ใช่
ใช่
ไม่บางทีก็แบบคิดไม่ออก
อ๋อคิดไม่ออกก็คิดถึงก็ได้นะถ้าคิดคิดอะไรไม่ออกอ่ะ อืมไอ้เหี้ย อะไรกันครับเนี่ย แล้วที่นู่นแบบเรียนออนไลน์ไหม
เรียนออนใจอย่างเดียว
เย็ดเค อุ้ยไอ้เหี้ยเขินจังเลยหาอะไรเดี๋ยวเขินจังเลยเอาอะไรปิดตาปิดตาสักนิดนึง
เราแบตจะหมดแล้วอ่ะ
อ้าวเหรอเธอจะไปทัดไปทำอะไรหรือเปล่า
ใช่เราจะไปชาร์จแบต
โอเคครับผม
ไปหาสาวเธอ
โอเคทุกคนเป็นไงครับผมก็ประมาณนี้ครับผมจีบสาว ไอ้เหี้ยเป็นไงวะได้ปะวะได้ปะถ้าได้ก็เม้นเม้นหรือว่าถ้าเกิดอยากให้เล่นมุกอะไรก็เม้นได้นะครับทุกคนโอเคถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ subscribe ด้วยทุกคนเจอกันใน อี พี หน้าครับผมบ๊ายบายทุกคน